Sector ที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเยอะที่สุดคือ sector พลังงานค่ะ มาจากการที่เราใช้ไฟใช้ยานยนต์เนี่ยแหละ 60-70% มาจากภาคนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะพลิกบทบาทยังไงคะ จากผู้ก่อผลกระทบเชิงลบ ให้เป็นผู้สร้าง Impact ในเชิงบวก พลังงานสะอาดก็คือจะตอบโจทย์ตรงนั้นนะคะ จากแต่ก่อนในอดีตถ้าย้อนหลังไป 10 ปี 20 ปี เราจะเห็นว่าโรงไฟฟ้าเนี่ยแต่ก่อนต้องเป็นโรงใหญ่ๆ ภาครัฐจึงต้องลงทุน เรามีหน้าที่อะไรคะ จ่ายค่าไฟผ่อนจ่าย แต่ปัจจุบันไม่ใช่ค่ะ บ้านเราติดแอร์หนึ่งตัวติดโซลาร์เซลล์ได้แล้ว ก็เลยจะเป็นแหล่งจ่ายไฟกระจายศูนย์เต็มอยู่ทั่วประเทศไปหมดนะคะ ซึ่งเป้าหมายปลายทางอย่างที่ทุกท่านเคยได้ยินคือ liberalize market liberalize energy market ก็คือซื้อขายไฟเสรีค่ะ ซึ่งเราอาจจะเห็นตัวอย่างในต่างประเทศ ซึ่งตัวอย่างตรงนั้นน่ะกว่าเขาจะ transform ไปถึงเป้าหมายปลายทางนั้นเนี่ยใช้เวลา 10 ปีถึง 20 ปีนะคะ เราจากแต่ก่อนที่มีบทบาทเดียวคือเป็นผู้ใช้ไฟ ต่อไปเราจะเป็นผู้ผลิต ผู้เก็บกัก มีแบตเตอรี่ที่บ้านเราเองและเป็นผู้เก็บกัก แล้วก็เป็นผู้ที่ขายไฟด้วย นอกจากใช้แล้วยังสามารถขายด้วย ปัจจุบันเรามีการติดตั้งโซลาร์ rooftop เพียงแค่ 2%ของทั้งหมดค่ะ ศักยภาพในประเทศไทยยังมีอีกเยอะมากนะคะ เรากำลังจะต้องเปลี่ยนผ่านเรื่องพลังงานสะอาดอีกเยอะมาก มันไม่ใช่เพียงแค่หน้าที่ของภาครัฐ เอกชนขนาดใหญ่ไม่ใช่นะคะ พวกเราทุกคนในห้องนี้อะค่ะ เราจะเป็นแหล่งจ่ายไฟและเราจะช่วยขับเคลื่อนประเทศไปในสู่จุดนั้นค่ะ